ก็สวัสดีครับทุกท่าน ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็เริ่ม มีสินค้าจำหน่ายนะครับ ก็ชุดนี้เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามีดด้ามบ้องนะครับ ก็ท้ายด้ามก็จะพันด้วยเชือกป่านนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ ก็จะมีอยู่สองทรงนะครับ ทรงนี้ทรงนี้นะฮะ ทรงนี้จะมีเหลืออยู่เล่มเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ใบมีดจะยาวประมาณสิบเอ็ด มาถึงตรงนี้นะ ปลายมาถึงตรงนี้สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามสี่สิบสองเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างใบมีดนะครับ กว้างสุดก็ ห้าจุดสอง เซนนะครับ ก็สันหนาหนาสุดที่แปดมิลนะครับ สันหนาแปดมิล นะครับ ยาวรวมด้ามสี่สิบสองเซนนะครับ ก็มาพร้อมปลอก พี อี นะครับ ตัวนี้นะ ใส่แน่นนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับผม ตัวนี้ก็ใช้ร้อยกับเข็มขัดนะครับ รับคมเรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันว่าเสียงกระดาษเข้าครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ลืมเอามานะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เหล็กชิ้นเดียว มาถึงท้ายเลยครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียว รับประกันว่าไม่หักไม่งอแน่นอนครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับ อันนี้ก็ทรงคล้ายๆมีดเหน็บนะครับ ใช้งานหนักได้นะครับ พกเดินป่าได้นะครับ ติดรถติดราติดบ้านดีนะครับ ติดไปติดสวนไปอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะ ปั่นไม้แข็งไม้ นุ่มได้หมดนะครับ ไม้ไผ่อะไรได้หมดนะครับ ก็ <coughs> แล้วก็มีอีกทรงนึงครับ ก็เหล็กแหนบเหมือนกันครับ พันเชือกป่านนะครับ เหล็กชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้จะใบมีดจะยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ มาถึงตรงนี้นะฮะสิบนิ้วนะครับ ก็ยาวรวมได้ก็สี่สิบเซนนะครับ ใบมีดกว้างอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนนะครับ กว้างสุดนะครับ แล้วก็สันมีดก็อยู่ที่ประมาณแปดมิลครับผม นะฮะ พร้อมส่งนะครับ ลืมบอกราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ก็เป็นตีโลโก้ อาร์ เก้า เอ็น นะครับ ปลอก พี อี เหมือนกันครับผม ตัวนี้นะครับ เล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ มี <coughs> เก็บเงินปลายทางมีนะครับ แต่ก็มีอาจจะมีเพิ่มค่าจะส่งนิดหน่อยนะครับ นะ น้ำหนักกำลังดีนะครับ เหมาะมือดี นะฮะ สันหนานะครับ ตีไล่เรียวปลายนะครับ เหล็กชิ้นเดียวนะครับ ที่พันเชือกป่านก็คืออ่ากันกันลื่นนะครับ กันลื่นแล้วก็มันจะได้จับถนัดมือนะครับ ก็เลือกดูได้ตามใจชอบนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับ ก็ เหมือนกันทุกเล่มนะครับผม นี่นะฮะไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ก็เลือกได้ตามเบอร์เลยนะครับ ก็จะมีเบอร์อยู่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เบอร์หกครับผม เล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางครับก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างหายห่างหายไปนานนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็พอดี ผมไปทำงานต่างจังหวัดนะครับก็เพิ่งได้กลับมาทำ คลิปต่อนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อาร์ เก้า เอ็น Shop นะครับไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะครับผมหรือจะเป็นโทรโดยตรงก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ หก หนึ่ง หก ห้า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ในใต้คลิปไว้นะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะครับตรงคอมเมนต์นะครับผมถ้าเผื่อท่านใด อาจจะ แอดไลน์ไม่เป็นนะครับก็คลิกคลิกคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมก็จะเด้งมาที่ไลน์ผมทันทีนะครับ ก็จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับเป็นตัว อาร์ เก้า นะครับ อาร์ เก้า เอ็น นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ดูคลิปแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ชมคลิปจนจบนะครับวันนี้ผมไม่ได้รีวิวให้นะครับผมไม่มีขาจับกล้องนะครับ แต่รับประกันความคมครับผมถ้าเฉือนกระดาษไม่เข้านี่เอาคืนเงินไปเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมี มีดเป็นอ่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นปลอกไม้นะครับ จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมีด มีดอ่าพระนะครับพระ สำหรับลุยสวนนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ